ค่ำคืนที่ชายแดนไทยเขมรมักจะเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้น กลับไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง ท่ามกลางป่าทึบและเนินหินที่ทอดยาวอยู่ตามแนวชายแดน เสียงลมที่พัดลอดเข้ามาตามกิ่งไม้ กลับกลายเป็นเสียงครวญครางแปลกประหลาด คล้ายกับเสียงของผู้คนที่ยังเวียนวนอยู่ไม่ไปไหน ทหารหนุ่มนายหนึ่งที่เพิ่งถูกส่งมาประจำการ เขาถูกสั่งให้เข้าเวรยามดึกเพียงลำพัง ความมืดรายล้อมด้วยป่าใหญ่ข้างหน้า มีเพียงแสงไฟฉายที่ส่องไหววูบวาบอยู่ในมือ ร่างกายของเขาสั่นด้วยความหนาว แต่ลึกๆแล้วมันคือความหวาดกลัวที่เกาะกินใจ เฮ้ย ทำไมคืนนี้มันเงียบผิดปกติวะ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงจักจั่นที่เคยดังระงมเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดที่กรีดร้องผ่านกิ่งไม้ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนใครกำลังเดินตามมาจากข้างหลัง หันกลับไปก็ไม่เห็นใคร มีเพียงความว่างเปล่า และเงาไม้ไหวชวนหลอน เขาสูดหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพื่อนทหารแอบมาแกล้ง แต่หัวใจกลับเต้นแรงรัวไม่หยุด ลมแรงพัดวูบผ่านร่างกาย กลิ่นคาวสนิมเหล็กผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นของอะไรบางอย่าง โชยมากับลม เขารีบส่องไฟฉายไปข้างหน้า และที่ริมป่าทึบ เขาเห็นร่างคล้ายทหารในชุดเก่าๆ ยืนหันหลังอยู่ ไหล่โค้งงอเหมือนแบกอะไรหนักๆ เฮ้ ใครเน่ะ เสียงเขาสั่น แต่ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงแต่ค่อยๆ หันหน้ากลับมาช้าๆ สิ่งที่เขาเห็นทำให้ขาแข็งทื่อ ใบหน้าที่ควรเป็นทหารเหมือนเขา กลับเละเทะเหมือนโดนแรงระเบิด เศษเนื้อขาดรุ่งริ่ง ดวงตาข้างหนึ่งหลุดห้อย แถมยังยกมือที่ขาดครึ่งแขนขึ้นมาทำท่าเหมือนกำลังทำความเคารพ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น รีบวิ่งกลับมาที่ป้อม แต่เสียงฝีเท้ายังคงไล่ตามไม่ห่าง เหมือนใครกำลังวิ่งเหยาะๆมาข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ยังคงว่างเปล่า มีเพียงเสียงหายใจแรงๆคล้ายคนเจ็บป่วย ดังแว่วตามหลังมา เมื่อกลับถึงป้อม เขาพยายามเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนทหารฟัง แต่ทุกคนเพียงหัวเราะ มึงก็คิดไปเองว่ะ ตรงนี้มันมีประวัติอยู่แล้ว คำพูดนั้นยิ่งทำให้เขาขนลุก ทุกคนรู้แต่ไม่พูดออกมาตรงๆ เพราะที่ชายแดนนี้มีเรื่องเล่าว่าสมัยสงคราม มีทหารจำนวนมาก ถูกสังหาร ถูกทิ้งร่างเอาไว้กลางป่า โดยไม่ได้รับการทำพิธีศพ วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยการปลดปล่อย แต่ก็กลับกลายเป็นอาฆาต เกลียดชังทุกคนที่เดินเหยียบเข้ามาในผืนดินแห่งนี้ คืนนั้นเอง ขณะที่เขาพยายามข่มตานอน เสียงลากโซ่เหล็กก็ดังครืดคราดอยู่รอบๆป้อม เหมือนมีใครเดินวนอยู่ไม่หยุด เสียงนั้นค่อยๆดังชัดขึ้นใกล้หน้าต่าง เสียงครางต่ำๆแทรกเข้ามาเหมือนมีใครกระซิบที่ข้างหู ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาตกใจสุดขีด รีบคว้าปืนประจำกายขึ้นมา แต่ทันทีที่หันไปมอง ก็เห็นเงาดำหลายเงายืนเรียงรายอยู่นอกป้อม เงาเหล่านั้นไม่ใช่คน แต่เป็นร่างบิดเบี้ยว บ้างไม่มีหัว บ้างแขนขาด บ้างมีรูโหว่กลางอก เสียงครางประสานกันดังลั่น เหมือนเสียงนับร้อยชีวิตโหยหวนอยู่พร้อมกัน ตั้งแต่นั้นมา ทุกค่ำคืนที่เขาต้องเข้าเวร มันไม่เคยเงียบสงบอีกเลย ยิ่งพยายามทำใจแข็ง ก็ยิ่งเหมือนถูกสายตาที่มองไม่เห็น คอยจ้องตลอดเวลา ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือด กลิ่นดินชื้น และเสียงกระซิบเบาๆที่ดังจากมุมมืดของป่า และบางครั้ง เขาเห็นร่างทหารเพื่อนๆของเขาเดินลาดตระเวนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อวิ่งไปหา กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เหลือเพียงรอยเท้าที่จมลึกลงไปในดิน เหมือนคนจำนวนมากเพิ่งเดินผ่าน กลางดึกคืนนั้น หลังเสียงครวญครางของวิญญาณมากมายค่อยๆเงียบหายไป เหลือเพียงสายลมเย็นที่พัดเอื่อยๆ ชวนให้สยองเกรง ทหารหนุ่มนั่งนิ่งอยู่ในป้อม มือกำปืนแน่นจนเหงื่อซึม ความกลัวค่อยๆคลายลง แต่กลับแทนที่ด้วยความสงสัยและหวาดระแวงว่า สิ่งที่เห็นทั้งหมดนั้น มันคือภาพหลอน หรือเป็นบางสิ่งที่ต้องการบอกอะไรกับเขา เวลาผ่านไปจนเกือบตี 2เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่หลายร่าง ไม่ใช่เสียงโซ่เหล็กลาก แต่เป็นเพียงเสียงก้าวช้าๆ หนักแน่น ก้าวหนึ่ง สอง สาม ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาหยิบไฟฉายส่องไปยังทิศทางนั้น แสงไฟสะท้อนกับหมอกบางๆ เผยให้เห็นร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นชายสวมชุดทหารเก่าๆ สีซีดโทม ผ้าพันแผลรอบศีรษะที่มีคราบเลือดแห้งกระกรัง เขายืนอยู่เงียบๆเพียงไม่กี่ก้าวจากป้อม ใบหน้าซีดขาวจนแทบไม่เหลือสีเลือด ดวงตาลึกโบเหมือนคนอดนอนมานับ10 ปี แต่สายตานั้นกลับจ้องตรงมาที่เขา ใคร ใครนะ เสียงทหารหนุ่มสั่นไหว
ร่างนั้นไม่ได้ตอบ เพียงแต่ยกมือขึ้นทำท่าคล้ายขอความช่วยเหลือ ปากขยับเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา มีเพียงความเงียบอึดอัดที่กดทับหัวใจ ทหารหนุ่มเบิกตากว้าง พยายามเพ่งสายตาอ่านริมฝีปากที่ขยับอย่างเชื่องช้า ช่วย ช่วยด้วย คำนี้ทำให้เขาหนาวสะท้านไปทั้งตัว เขารีบหันไปมองรอบๆ กลัวว่าจะมีร่างอื่นโผล่มาพร้อมกัน แต่พอหันกลับมา ร่างนั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ทว่าคราวนี้มันชี้นิ้วไปทางป่าด้านหลัง เสียงลมพัดดังครืน เหมือนเป็นสัญญาณเชื้อเชิญให้ตามไป หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ความอยากรู้เริ่มก่อตัวขึ้นผสมกับความหวาดกลัว เขาส่องไฟฉายตามทิศที่ถูกชี้ เห็นเพียงเงาต้นไม้สูงใหญ่เรียงราย ทว่าร่างวิญญาณนั้นค่อยๆถอยหลังเข้าไปในความมืด เหมือนจะพาเขาไปยังบางสิ่ง นี่มันบ้าไปแล้วหรือกูฝันอยู่ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ร่างนั้นก็ยังคงยกมือเรียกช้าๆ ราวกับกำลังบังคับให้เขาต้องตามไป เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหู อย่าปล่อยให้พวกเขาถูกลืม เขาสะดุ้งเฮือก รีบหันไปก็ไม่เห็นใคร แต่เมื่อหันกลับมาอีกครั้ง ร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าในความมืดมิด ทว่ากลิ่นเหม็นคาวเลือดยังคงลอยวนอยู่รอบตัว เขาเริ่มมั่นใจว่าวิญญาณตนนั้นไม่ได้มาหลอกเพื่อความสนุก แต่มันต้องการสื่อสารบางอย่าง บางสิ่งที่เกี่ยวกับทหารที่เคยตายในพื้นที่แห่งนี้ ทว่าเรื่องราวที่แท้จริงคืออะไร เขายังไม่อาจรู้ได้ และนั่นทำให้ค่ำคืนที่เหลือเต็มไปด้วยความกดดัน ราวกับมีใครจับตาเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าว เมื่อกลับมาถึงฐานทัพหลักในฝั่งไทย หลังเสร็จสิ้นภารกิจประจำการที่แนวชายแดน ทุกอย่างควรจะกลับเข้าสู่ความปกติ ทหารหนุ่มคิดว่าอย่างน้อยเมื่อพ้นจากพื้นที่อาถรรพ์เขาน่าจะได้พักผ่อนบ้าง แต่ความจริงกลับไม่ใช่เลย ร่างกายเขาเหนื่อยอ่อนแทบขาดใจ แต่พอถึงเวลาล้มตัวลงนอนกลับไม่เคยหลับสนิท ทุกครั้งที่เปลือกตาปิดลง เขาจะต้องตกไปอยู่ในความฝันที่เหมือนจริงจนเย็นเยือก ความฝันเหล่านั้นชัดเจน ราวกับเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆ
เขาเห็นภาพทหารร่างเล็กคนหนึ่ง หน้าตาอ่อนเยาว์จนดูเหมือนเพิ่งบรรจุใหม่ ถูกทหารเขมรหลายคน จับกดลงกับพื้นโคลน ร่างเล็กนั้นดิ้นรน ท่าทางหวาดกลัวสุดขีด แต่เสียงหัวเราะของทหารฝ่ายตรงข้ามกลับดังสนั่นไปทั่วป่า เหมือนพวกมันกำลังสนุกสนานกับความเจ็บปวดของคนผู้นั้น ปล่อย กู เถอะ เสียงขาดห้วงจากทหารร่างเล็กดังขึ้น แต่กลับถูกกลบด้วยเสียงโห่เฮของผู้รุกราน เขาถูกผลัก ถูกเหยียบ ถูกบังคับให้คลานเหมือนสัตว์เลี้ยง แล้วเสียงร้องโหยหวนก็ดังลั่น จนทำเอาในฝันของทหารหนุ่มแทบอยากอาเจียนออกมา ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา หัวใจเขาจะเต้นแรง มือสั่น เหงื่อท่วมทั้งตัวเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่างมา ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาเพียงนอนนิ่งอยู่บนเตียงของตนเอง เพื่อนทหารที่นอนใกล้ๆ ยังถามด้วยความสงสัย เฮ้ย มึงฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ทำไมได้ยินมึงละเมอทุกคืนเลย แต่เขาไม่รู้จะตอบยังไง นอกจากพยักหน้าเงียบๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา มันคือฝันที่มีความจริงบางอย่างแฝงอยู่ ราวกับวิญญาณที่ชายแดนกำลังส่งต่อภาพความทรงจำอันโหดร้ายมาให้เขาเห็น ยิ่งคืนผ่านไป ภาพความฝันยิ่งต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การถูกหยามศักดิ์ศรี ทหารร่างเล็กคนนั้นยังถูกทรมาน ถูกบังคับให้เดินเท้าเปล่ากับระเบิด ถูกโยนอาหารเน่าๆให้กินเหมือนหมา ความอับอายและความเจ็บปวด ค่อยๆ หลอมรวมเป็นความแค้นที่รุนแรง จนกระจายออกมาเป็นคลื่นความรู้สึกที่กดทับจิตใจของทหารหนุ่ม บางคืน เขาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า เสียงร้องยังดังก้องอยู่ในหู ช่วยกูด้วย อย่าให้กูตายเปล่า คำพูดนี้สะท้อนในหัวไม่หยุด ราวกับมีใครมากระซิบข้างหูจริงๆ ทหารหนุ่มเริ่มสับสน เขาไม่รู้ว่าตนเองกำลังถูกวิญญาณทหารร่างเล็กผู้นั้นตามมาหลอก หรือถูกขอร้องให้ช่วยทำบางสิ่ง เขาพยายามเล่าความฝันให้หัวหน้าหน่วยฟัง แต่กลับถูกตัดบทว่า อย่าเอาเรื่องพังนั้นมาพูดให้เสียขวัญ กูไม่อยากฟังเรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น ทำให้เขายิ่งเก็บงำความหวาดกลัวไว้ในใจ และไม่อาจหาคำตอบได้ว่า แท้ที่จริงแล้ว วิญญาณนั้นต้องการสื่อสารอะไรกับเขากันแน่
เช้าวันนั้น ทหารหนุ่มไม่อาจฝืนต่อไปได้อีก หลังจากหลายคืนแทบไม่ได้หลับเลย ภาพฝันยังคงตามมาหลอกหลอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งเสียงร้อง ทั้งภาพการถูกกดขี่ เหมือนเป็นบาดแผลที่ฝังลึกลงในจิตใจ เขารู้แล้วว่า ถ้าไม่หาคำตอบให้ได้ ชีวิตเขาคงไม่มีวันสงบ เมื่อถึงวันหยุด เขาตัดสินใจเดินทางออกจากค่ายไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ชายแดน หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงเรื่องผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังรักษาความเชื่อเก่าแก่ รู้เรื่องราวของวิญญาณและอดีตที่เล่าต่อกันมา เขาไปขอพบตาเพียน ผู้เฒ่าที่ทุกคนในหมู่บ้านให้ความเคารพ เมื่อได้เจอกัน ทหารหนุ่มจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่คืนแรกที่เห็นร่างทหารในป่า จนถึงความฝันที่เห็นชายร่างเล็ก ถูกทหารเขมรเหยียดหยามและทรมาน เสียงร้องที่ยังติดหูแม้กระทั่งยามตื่นตาเพียนนั่นนิ่งฟังเงียบๆ ดวงตาขุ่นมัวด้วยอายุที่มากขึ้น แต่กลับจ้องเขาแน่วแน่ แล้วเอ็งว่า ชายร่างเล็กที่เห็นในฝัน มันมีลักษณะยังไง ผู้เฒ่าถามด้วยเสียงสั่นเครือ ทหารหนุ่มกลืนน้ำลายก่อนตอบออกมาช้าๆ ตัวเล็กกว่าข้าเยอะ หน้าตายังหนุ่ม ดวงตาเหมือนคนมีความหวัง แต่เต็มไปด้วยความกลัว ที่สำคัญที่สุดคือ บนหน้าด้านขวามีปานแดงครึ่งหน้า เหมือนรอยไหม้ติดอยู่ตั้งแต่เกิด ทันใดนั้นตาเพียนถึงกับสะดุ้งสุดตัว ดวงตาที่เคยนิ่งเฉยพลันสั่นระริก น้ำตาเริ่มไหลรินออกมาไม่หยุด มือเหี่ยวย่นยกขึ้นปิดหน้า ก่อนจะร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนหัวใจแตกสลาย ปานแดงครึ่งหน้า ใช่แล้ว นั่นมันลูกชายข้า ไอ้คำผาน เสียงร้องไห้ของผู้เฒ่าดังสะท้อนอยู่ในห้องไม้เล็กๆ ทหารหนุ่มนั่งอึ้ง ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ความจริงที่เพิ่งเปิดเผยนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เขาไม่คิดเลยว่าฝันที่ตามหลอกเขาทุกคืน จะเกี่ยวข้องกับคนเป็นๆในโลกจริง และยิ่งไปกว่านั้น คนคนนั้นคือลูกชายแท้ๆของตาเพียน ผู้เฒ่ายังคงร้องไห้พลางพูดสั่นเครือ ลูกข้ามันถูกเกณฑ์ไปรบตั้งแต่ยังหนุ่มน้อย ร่างกายมันอ่อนแอ แต่ใจมันอยากรับใช้ชาติ ข้ารอคอยมันกลับมาทุกปี จนสุดท้ายข่าวก็เงียบหาย ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นหรือตาย แต่วันนี้เอ็งกลับมาเล่าเรื่องมันให้ข้าฟัง มันยังไม่ไปไหน มันยังติดค้างอยู่กลางป่า ถูกกดขี่ ถูกทรมาน จนวิญญาณไม่สงบ
คำพูดนั้นทำให้ทหารหนุ่มรู้ทันที ว่าสิ่งที่ตนเองเผชิญมาตลอดไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเลือกจากวิญญาณของทหารร่างเล็กที่อยากส่งข้อความมาถึงพ่อของเขา ผู้เฒ่าตาเพียรนั่งน้ำตานองหน้า มือสั่นเทาคล้ายจะล้มลง แต่ยังฝืนเล่าต่อด้วยเสียงที่แผ่วเบาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด กว่า 20 ปีแล้วนะโว้ยข้ารอไอ้คำผานทุกวันทุกคืน หวังว่าสักวันมันจะกลับมาหาข้า ถึงแม้ใครต่อใครจะบอกว่ามันตายไปนานแล้ว แต่ใจพ่อคนหนึ่งจะให้ยอมเชื่อมันง่ายๆได้ยังไง ทหารหนุ่มที่นั่งตรงข้ามรู้สึกจุกในอก ความรู้สึกผิดและสงสารปะปนกันไปหมด เขาไม่รู้ว่าทำไมวิญญาณไอ้คำผานถึงเลือกมาปรากฏให้เขาเห็น แต่เขารู้แน่แล้วว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ วิญญาณนั้นจะไม่มีวันสงบ ในคืนนั้นเองเขากลับไปที่ฐานทัพ แต่ก็ยังนอนไม่หลับเหมือนเดิม เพียงแต่ครั้งนี้เขาไม่กลัวเท่าเดิมแล้ว เขาเฝ้ารอความฝันที่จะกลับมาเพราะอยากถาม อยากหาคำตอบโดยตรง เมื่อภาพความฝันปรากฏอีกครั้ง ร่างเล็กในชุดทหารเปื้อนโคลนก็ยังถูกกดขี่จากเงาร่างเลือนรางของทหารเขมร เสียงหัวเราะบิดเบี้ยวสะท้อนในอากาศ ทหารหนุ่มตะโกนออกไปกลางฝัน คำผาน กูรู้แล้วว่ามึงคือใคร พ่อมึงยังรอมึงกลับบ้านอยู่ มึงต้องการอะไรกันแน่ บอกกูมาเถอะ กูจะช่วย ร่างเล็กชะงัก เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ น้ำตาไหลรินบนใบหน้าที่เปรอะเปื้อนโคลนและเลือด ปากของเขาขยับเหมือนกำลังพูด แต่เสียงกลับขาดหาย มีเพียงสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำและโหยหา เขาค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปยังความมืดในป่า ไกลออกไปจนแทบมองไม่เห็นอะไร เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้น ทหารหนุ่มจึงแน่ใจว่านั่นคือสัญญาณที่กำผานพยายามบอก เขาอยากให้ใครสักคนไปหาสถานที่นั้น ไปค้นหาความจริงที่ถูกปิดตายมานาน รุ่งเช้า ทหารหนุ่มรีบไปหาตาเพียรอีกครั้ง เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในความฝัน ผู้เฒ่านั่งนิ่งไปนานก่อนพึมพำ ตรงนั้นคงเป็นที่ที่มันถูกฆ่า ถูกทิ้งเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้ใครเห็น
น้ำเสียงนั้นสั่นเครือจนแทบกลายเป็นเสียงสะอื้น เอ็งต้องช่วยข้า เอาศพมันกลับมา ให้มันได้กลับบ้าน ได้ทำพิธีอย่างสมเกียรติสักที ทหารหนุ่มพยักหน้า แม้ในใจยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่แบกมาเป็นสัปดาห์เริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว เขารู้ว่าเส้นทางต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่การรับราชการ ไม่ใช่แค่การปฏิบัติหน้าที่ แต่คือภารกิจเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของทหารคนหนึ่ง ที่ยังคงติดค้างในความตายอันโหดร้าย จากนี้เขาจะต้องหาวิธีสื่อสารให้ชัดเจนกว่านี้ หาวิธีตามหาที่ซ่อนศพ และหาทางทำพิธีปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณคำผาน ได้กลับไปหาพ่อของเขาอย่างสงบ เมื่อทหารหนุ่มพยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณมากขึ้นทุกคืน เขาก็เริ่มเข้าใจทีละน้อย ร่างเล็กของคำผานในฝันไม่ใช่แค่การตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่ครั้งนี้เขากลับยืนตรงหน้าทหารหนุ่ม น้ำตานองหน้า และพูดออกมาเป็นถ้อยคำที่ชัดเจน เสียงสั่นเครือเหมือนกับคนที่ถูกกดทับด้วยความผิดมานาน ศพของกู มึงหามันไม่เจอหรอก มันถูกกลบ ถูกกลืนหายไปกับดินกับหญ้า ผ่านมาเกิน 20 ปีแล้ว ไม่มีใครจำได้อีก แต่กูยังออกไปเกิดไม่ได้ กูยังติดอยู่ตรงนี้ ทหารหนุ่มถามเสียงสะท้าน แล้วมึงอยากให้กูทำยังไง บอกมาเถอะ กูจะทำให้
คำผานเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงเบาแผ่วแต่หนักแน่น กูติดค้าง เพราะกูยังไม่ได้ตอบแทนพ่อ กูยังไม่ได้บวชให้พ่ออย่างที่ตั้งใจไว้ กูออกจากบ้านด้วยความดื้อรั้น คิดว่าจะกลับไปบวชให้ทีหลัง แต่สุดท้ายก็ตายโง่ๆอยู่ตรงนี้
เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเหมือนลมพัด มึงไปเอาน้ำล้างเท้าของพ่อกู เอาไปราดที่ต้นไม้ใหญ่กลางสนามรบที่กูสิงอยู่ กูถึงจะได้เป็นอิสระ กูถึงจะไปเกิดได้ เพราะอย่างน้อย กูก็ได้ก้มกราบน้ำเท้าพ่อ ถึงแม้จะไม่ใช่ด้วยร่างกายก็ตาม เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทหารหนุ่มสะดุ้งเฮือก หัวใจบีบรัด เขาไม่เคยได้ยินพิธีกรรมแบบนี้มาก่อน แต่ความสิ้นหวังในน้ำเสียงของคำผานทำให้เขาเชื่อโดยไม่ลังเล ภาพต้นไม้ใหญ่กลางสนามรบ ปรากฏในความฝันอย่างชัดเจน ต้นไม้สูงใหญ่ที่กิ่งก้านแผ่ปกคลุมดินที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเลือด และเสียงร้องโหยหวน รุ่งเช้า เขารีบไปหาตาเพียนทันที ผู้เฒ่าฟังแล้วก็ทรุดนั่ง น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด เสียงสั่นเครือเอ่ยว่า ไอ้ลูกบ้า มันยังห่วงข้าอยู่จริงๆ เอ็งนี่แหละที่มันเลือกให้มาช่วยมัน ตาเพียนจึงยอมรับข้อขอร้องนั้น เขาตั้งขันน้ำ เตรียมน้ำสะอาด แล้วใช้มือลูบเท้าที่เหี่ยวย่นของตัวเอง น้ำหยดลงในขันทีละหยาด เหมือนน้ำตาแห่งความรักที่สะสมมากว่า 20 ปี เอ็งเอาไปเถอะ นี่คือน้ำล้างเท้าพ่อ เอาไปราดให้มัน ได้กราบแทบเท้าอย่างที่มันสัญญาไว้ก่อนตาย ทหารหนุ่มรับขันน้ำด้วยมือที่สั่นไหว ความเย็นของน้ำเหมือนถ่ายทอดทั้งความรัก ความผูกพัน และความเศร้าโศกที่ตกค้างมานาน เขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย การกลับไปยังสนามรบกลางป่า ที่อันตรายยังคงซ่อนอยู่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เพื่อปลดปล่อยวิญญาณคำผาน เขาจะต้องทำให้สำเร็จ ในคืนนั้นเอง วิญญาณคำผานปรากฏในความฝันอีกครั้ง รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล เขาก้มศีรษะเล็กน้อย คล้ายขอบคุณ ก่อนจะเอ่ยเพียงคำเดียว รีบมานะ กูรออยู่ที่ต้นไม้ บรรยากาศรอบกายกลายเป็นความมืดหนาวเย็น ทหารหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรง เขารู้แล้วว่าถึงเวลา ต้องพาน้ำล้างเท้านั้นไปยังต้นไม้กลางสนามรบ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ติดค้างนี้ให้ได้ เช้าวันที่ทหารหนุ่มกลับมาจากต้นไม้ใหญ่กลางสนามรบ หลังจากเขาได้เทน้ำล้างเท้าของตะเพียนลงไปที่โคนต้นไม้ ตามที่วิญญาณคำผานร้องขอ เสียงลมที่เคยกรีดร้องโหยหวนกลับเงียบสงบลงทันที ใบไม้ไหวเบา เหมือนพนมมือรับรู้ ทันใดนั้น เขามองเห็นร่างเล็กในชุดทหารเก่า ปรากฏตรงหน้า